สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆนะครับเพื่อนๆนะครับในช่องทาง YouTube นะครับคลิปนี้มาเจอกันเช่นเคยนะครับกับแนวทางสี่ฮานอยนะครับผมก็จะเป็นฮานอยพิเศษฮานอย กาชาดเนาะวันนี้กาชาดเมื่อวานนี้ที่ผมลงแนวทางสามัคคีให้ก็คือว่าเมื่อวานนี้ผมลงในรอบฮานอยกาชาดไม่ทันนะครับเนาะก็ต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับก็เมื่อวานนี้ผมลงฮานอยพิเศษฮานอยสามัคคีฮานอยปกติแล้วก็ฮานอย วี ไอ พี นะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปกันคร่าวๆนะครับเมื่อวานน่าจะมาแค่รอบเดียวนะครับพี่ๆเนาะ ฮานอยพิเศษให้สามกับหนึ่งผลที่ออกเจ็ดเก้าเจ็ดกับแปดแปดนะครับอันนี้ก็ไม่มานะครับพี่ๆเนาะหลักเจ็ดนี้ให้อยู่เนาะหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดแต่เขาออกเก้าเจ็ดนะครับ ฮานอยสามัคคีให้แปดกับสี่ผลที่ออกสามหนึ่งหนึ่งศูนย์ห้านะครับผมอันนี้ก็ไม่มาหลุดไปนะครับพี่ๆเนาะถ้าเกิดสลับกันเนี่ยยังจะมาตัวเด่นนะครับเนาะ อืมนะครับต้องขอโทษพี่ๆด้วยนะครับ ส่วนฮานอยปกตินะครับผมให้หกกับเก้านะครับผลที่ออกศูนย์ เจ็ด หกกับสาม สองในรอบนี้ใครรูดที่หกนะครับเข้าไปที่หก เจ็ดนะครับเจ็ด หกนะครับมาในตัวเจาะแล้วก็สายรูดเนาะ ก็ยินดีด้วยถ้าเกิดใครติดตามในรอบนี้นะครับ ฮานอย วี ไอ พี ให้สี่กับแปดนะครับผลที่ออกศูนย์ สอง เก้ากับสอง ศูนย์อันนี้หลุดไปนะครับพี่ๆสรุปแล้วมาแค่รอบเดียวเองเมื่อวานนี้นะครับต้องขอโทษพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับเนาะ ทำไงดีอยากให้ อยากให้มาทั้งสี่รอบเลยนะครับพี่ๆเนาะอยากให้พี่ๆสมาชิกท่านใดที่เข้ามารับชมแนวทางนะครับมีโชคนะครับผมเนาะ วันนี้นะครับท่านใดที่ชื่นชอบนะครับสลับแนวทางนะครับ ชื่นชอบในรอบไหนแล้วค่อยตามนะครับเนาะแนวน้องแอดก็ ทำไปตามสูตรคำนวณนะครับเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด็กต่ำกว่าสิบแปดปีนะครับควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับผม วันนี้ฮานอยกาชาดนะครับเนาะผมลงฮานอยกาชาดนะครับ ผลออกสี่โมงสิบห้ากับสี่โมงครึ่งนะครับเนาะฮานอยกาชาดเนี่ยรอบแรกผมให้ไปที่เลขสามกับเลขเก้านะครับ สายรูดให้ไปที่เลขเก้า สามศูนย์ สามสอง สามสี่ เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสี่นะครับสามตัวสามเก้าสองนะครับผม วันนี้เดี๋ยวผมลงแนวทางให้รัวๆเลยนะครับพี่ๆเพราะว่าวันนี้ วันนี้ว่างนะครับวันนี้ว่างเนาะเพราะว่าสายๆมาก็เดี๋ยวจะไปธุระต่อนะครับเนาะ ฮานอยพิเศษนะครับ ฮานอยพิเศษผมให้ไปที่เลขศูนย์ กับเลขสามนะครับสายรูดให้ไปที่เลขสามนะครับผม สามสี่ สามห้า สามเจ็ด ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ดนะครับสามตัวศูนย์สามสี่นะครับ นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับท่านใดชื่นชอบนะครับแคปหน้าจอไว้เลยนะครับผมฮานอยกาชาดแล้วก็ฮานอยพิเศษนะครับฮานอยกาชาดผลออกสี่โมงครึ่งนะครับส่วนฮานอยพิเศษนั้นออกห้าโมงครึ่งนะครับเนาะก็ ชื่นชอบยังไงก็ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะก็แล้วกันนะครับ ส่วนอีก หน้านะครับผมก็จะเป็นฮานอยปกติกับ วี ไอ พี นะครับ ปกติผมให้ไปที่เลขหนึ่งกับเลขห้านะครับสายรูด ให้ไปที่เลขห้านะครับ ห้าสาม ห้าเจ็ด ห้าแปด หนึ่งสาม หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดนะครับสามตัวหนึ่งห้าเจ็ดนะครับผม นะครับ ฮานอยปกติเนาะก็ประมาณนี้ ส่วนฮานอยนะครับผมฮานอย วี ไอ พี นะครับ วี ไอ พี ผมได้เลขสี่กับเลขแปดนะครับ ได้ตัวเด่นเหมือนเมื่อวานนี้เนาะแต่ว่าเมื่อวานนี้ไม่มานะครับเมื่อวานนี้ไม่มาแล้วรอบนี้ ผมให้ไปที่ สี่ศูนย์ สี่สอง สี่เก้านะครับ แปดศูนย์ แปดสอง แปดเก้า สามตัวให้ไปที่แปดสี่ สองนะครับ นะครับผมแนวทางก็จะประมาณนี้นะครับสลับฮานอย กาชาดฮานอยพิเศษฮานอยปกติแล้วก็ฮานอย วี ไอ พี นะครับวันนี้ขออวยพรให้มาเด้งๆปังๆทั้งสี่รอบนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณพี่ๆสมาชิกนะครับที่เข้ามาติดตามแนวทางนะครับกราบสวัสดีครับ